สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Nick นะครับคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการแก้ไขปัญหาอาการไมค์เบานะครับเวลาเราพูดแล้วเสียงมันจะเบาๆแบบนี้นะครับหรือว่าเราพูดไม่ตรงเสียงมันจะเบาๆคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการแก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับว่าทำยังไงให้ไมค์นั้นพูดแล้วเสียงดังเครื่องอื่นได้ยินดังๆวิธีการแก้ไขปัญหาไมค์เบานะครับจะมีอยู่กันทั้งหมด2วิธีวิธีแรกนะครับให้เราพูดใกล้ๆตรงรูไมค์นะครับซึ่งรุ่น 360 380 เนี่ยรูไมค์จะอยู่ใกล้ๆ Hytera นะครับจะมีรูตรงโลโก้ Hytera ให้เราพูดติดปากนะครับ แค่นี้ก็เสียงดังแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 วิธีที่2นะครับก็คือปิดฟังก์ชัน AI Noise Cancelling นะครับ AI Noise Cancelling คืออะไรนะครับก็คือ Hytera เนี่ยออกแบบมานะครับเวลาพูดไกลๆอย่างเงี้ยนะครับระบบ Hytera เนี่ยจะตัดเสียงรบกวนเขาคิดว่าไม่ใช่เสียงมนุษย์นะครับเขาจะตัดเสียงหมดไม่ว่าเสียงฝนนะครับเสียงหมาเสียงอะไรอย่างนี้ครับจะถูกตัดหมด ถ้าเราต้องการให้เราพูดไกลๆเนี่ยและให้คนอื่นได้ยินนะครับ ให้เราปิดฟังก์ชัน AI Noise Cancelling นะครับซึ่งวิธีการปิดนะครับก็ง่ายๆนะครับวิธีการปิดฟังก์ชัน Noise Cancelling นะครับขั้นแรกให้เราออกจากเมนูนะครับ HyTalk แล้วมาตรง Setting หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกตรง Sound นะครับ แล้วลงมาเรื่อยๆให้เลือกคำว่า Voice Pickup แล้วเปลี่ยนจาก Near นะครับ Near ก็คือเปิดฟังก์ชัน AI นะครับ Far ก็คือปิดฟังก์ชัน AI หลังจากนั้นให้เราเลือก Far นะครับ แค่นี้ก็ปิดฟังก์ชัน Noise Cancelling แล้ว สำหรับ Hytera PNC 380 ก็เหมือนกันนะครับวิธีการเข้าก็กด Sound แล้วเลือก Voice Pickup แล้วก็เปลี่ยนจาก Near เป็น Far นะครับ วิธีทำเหมือนกันเลยทั้ง2รุ่น ถ้าเรานะครับปิดฟังก์ชัน Noise Cancelling หรือเปลี่ยนจาก Near นะครับตรง Voice นะครับเป็น Far นะครับคราวนี้ถ้าเราพูดไม่ตรงรูไมค์นะครับเสียงก็ยังได้ยินนะครับตัวอย่าง ทดสอบ 1 2 3 หรือเราพูดไกลๆนะครับ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3
1 2 3.